ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกกันว่าไวรัสโควิด-19 ทำให้หลายๆคนหันมาหาวิธีการป้องกันตัวเอง ด้วยการเลือกใช้สมุนไพร และที่สำคัญสมุนไพรเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน เริ่มจากฟ้าทะลายโจร เป็นพืชสมุนไพรไทยที่น่าจับตามองอีกหนึ่งชนิด เนื่องจากเป็นพืชสมุนไพรที่คนไทยใช้ในการป้องกันและรักษาโรคโควิด-19 นี้ และถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาอาการป่วยอื่นๆได้อีกมากมายเลยทีเดียว ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชล้มลุกไม้พุ่มเตี้ย มีความสูงประมาณ 30-70 เซนติเมตร ใบมีสีเขียวเข้มผิวมัน ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งและซอกใบ กลีบดอกสีขาว มีโคนกลีบติดกัน มีปลายแยก2ปาก ปากบนมี3กลีบ และมีเส้นสีม่วงแดงพาดอยู่ มีผลเป็นฝัก เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาล ด้านในมีเมล็ดจำนวนมาก เมื่อต้นมีอายุประมาณ 3-5 เดือน สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งลำต้นและใบ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการปลูกฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชที่ต้องการแสง ปลูกได้ทั้งในที่โล่งแจ้งและที่ร่มแดดรำไร โดยฟ้าทะลายโจรนั้นต้องการน้ำในปริมาณที่เพียงพอตลอดฤดูกาล ถ้าขาดน้ำ ผลผลิตและปริมาณสารสำคัญจะลดลง ส่วนประเภทของดินนั้นควรเป็นดินร่วนซุยที่สามารถระบายน้ำได้ดีไม่ท่วมขัง หลีกเลี่ยงดินเหนียวหรือดินทรายจัด การปลูกฟ้าทะลายโจรให้เจริญเติบโตได้ดีนั้น ต้องเริ่มจากการเตรียมพื้นที่ในการปลูกให้ดี โดยการขุดหรือไถพรวนเพื่อให้ดินร่วนซุย กำจัดวัชพืชและตากดินไว้ประมาณ 7-15 วัน แล้วจึงทำการไถแปรและปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักที่ย่อยสลายดีแล้ว ส่วนการปลูกฟ้าทะลายโจรนั้น สามารถปลูกได้ด้วย2วิธี คือวิธีการเพาะด้วยเมล็ด ใช้เมล็ดจากฝักแก่จัด เมล็ดต้องมีสีน้ำตาลแดงลักษณะสมบูรณ์ เนื่องจากเมล็ดมีเปลือกแข็ง ก่อนปลูกแช่เมล็ดในน้ำที่อุณหภูมิห้องประมาณ 6-12 ชั่วโมง เพื่อให้น้ำซึมผ่านเมล็ด และเมล็ดสามารถงอกได้ นำเมล็ดผสมทรายหยาบ อัตรา 1 ต่อ 2 ส่วน สามารถนำไปหว่านลงในแปลงเพาะปลูกได้ทันที และวิธีการปลูกฟ้าทะลายโจรโดยใช้กิ่งปักชำ คัดเลือกกิ่งฟ้าทะลายโจรจากต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคและแมลงทำลาย มีอายุเหมาะสมสำหรับการปักชำ คือไม่อ่อนหรือแก่เกินไป กิ่งที่ใช้ปักชำควรมีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ผึ่งให้แห้งก่อนปักชำ แล้วรดน้ำให้ชุ่ม โดยรักษาความชุ่มชื้นและพรางแสงประมาณ 1 สัปดาห์ เมื่อมีการแตกใบและรากงอก ก็สามารถย้ายปลูกลงในแปลงต่อไป เพื่อให้ฟ้าทะลายโจรเจริญเติบโตได้ดี ควรให้ปุ๋ยหลังปลูก 2 ครั้ง ในช่วงอายุประมาณ 60 วัน และอายุ 90 วัน โดยใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 อัตราส่วน 50 กิโลกรัมต่อไร่ การเก็บเกี่ยวใบหรือทั้งต้น การเก็บเกี่ยวฟ้าทะลายโจร ควรเก็บเกี่ยวในช่วงฟ้าทะลายโจรเริ่มออกดอกจนถึงดอกบาน 50% ซึ่งฟ้าทะลายโจรจะมีอายุประมาณ 110 วันถึง 150 วัน และเป็นช่วงที่มีสารสำคัญมากที่สุด หากเก็บเกี่ยวหลังช่วงวันดังกล่าว สารสำคัญจะลดน้อยลง ในขณะที่การออกดอกจะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สมุนไพรไทยใกล้ตัวชนิดนี้มีประโยชน์ไม่ใช่เล่นๆเลยใช่ไหมล่ะ แถมยังสามารถหามาปลูกได้ง่ายอีกด้วย แต่อย่างที่เราทราบกันนะ ว่าสมุนไพรก็ควรใช้อย่างพอดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด